ในบ้านเขียวของลุงหนวด go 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 บอกเลยสเต็ปที่ให้ไปโอ้โหแตกยับยับแล้วแถมหน้าช่องที่ให้ไปสามตัวเข้าสองยกหนึ่งก็สดชื่นกันไปนะครับสำหรับชาวอิ่มแป้ของลุงหนวด go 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 ใครที่ยังไม่เข้านะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์รีบเข้าเลยมีของดีอีกเยอะนะครับและสามคู่โดนใจวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้เหมือนเดิมครับพี่น้องเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับเป็นทูบิสเบรนเจอกับอันเดอร์เลครับเป็นฟุตบอลเบลเยียมนะครับโดยคู่นี้จะแข่งในเวลาตีสองครึ่งครับโดยผลงานห้าเกมหลังสุดนะครับของทางเจ้าบ้านทูบิสเบรนเนี่ย ชนะ ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับส่วนทางด้านอันเดอร์เลครับเช่นเดียวกันครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งแต่อันเดอร์เลเนี่ยในเกมล่าสุดแพ้มานะครับโดยคู่นี้ในมุมมองส่วนตัวของลุงครับน่าจะสู้กันลำบากครับเพราะว่าห่างชั้นกันอยู่พอสมควรครับวันนี้เป็นบอลถ้วยของเบลเยียมเขานะครับทางด้านทูบิสเบนเนี่ยทีมเจ้าถิ่นเนี่ยห้าเกมหลังสุดผลงานถือว่าดีนะครับไร้พ่ายชนะสามเสมอสองเป็นดิวิชั่นที่รองลงมาอยู่อันดับสี่นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างอันเดอร์เลนี่อยู่ลีกสูงสุดของเบลเยียมครับฟอร์มหลังๆก็โอเคครับโดยชนะสามแพ้สองในโปรลีกของลีกเบลเยียมเขานะครับและวันนี้มาเจอกันลุงมองว่าด้วยความที่มันต่างชั้นกันเนี่ยถึงแม้ว่าฟอร์มเจ้าบ้านจะดูดีก็จริงนะครับแต่อันเดอร์เลเป็นทีมที่ค่อนข้างเหนือกว่าคุณภาพโดยรวมดีกว่าครับเพราะนั้นวันนี้ลุงมองว่าถ้าจะเลือกเชียร์เชียร์อันเดอร์เลง่ายกว่าครับพี่น้องต่อกันที่คู่ที่สองเป็นบอลถ้วยของโปรตุเกสนะครับระหว่างปอร์โต้กับโมไลเลนเซ่ครับโดยผลงานของปอร์โต้ครับห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับถือว่าดีมากๆครับชนะสี่เสมอหนึ่งครับส่วนโมไลเลนเซ่ก็ไม่ขี้เหร่ครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับโดยวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับปอร์โต้เนี่ยมาตรฐานโดยรวมถือว่ายังเป็นทีมท็อปของโปรตุเกสอยู่นะครับชนะมาสี่เกมติดต่อกันและก็ยังไม่แพ้ใครเลยคืออีกนัดหนึ่งคือเสมอหนึ่งเกมอย่างที่ลุงบอกไปครับและรวมทุกรายการเนี่ยทำไปได้ถึงสิบสองลูกด้วยกันสำหรับทางด้านปอร์โต้ครับถึงแม้วันนี้จะมีการ rotation ก็ตามนะครับแต่ด้วยคุณภาพโดยรวมยังดูดีกว่าทางด้านโมเรนเซ่ครับถึงแม้วันนี้โมเรนเซ่เนี่ยสภาพทีมและฟอร์มการเล่นไม่ได้แย่มากนะครับแต่วันนี้เล่นในบ้านปอร์โต้ลุงมองว่าปอร์โต้น่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุดในการเลือกครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สามเป็นบอลลีกสวิสนะครับเซอร์เวสเจอกับลูเซนครับโดยวันนี้ครับผลงานห้าเกมหลังสุดของทางด้านเซอร์เวสครับห้าเกมหลังสุดเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะสามเสมอสองครับส่วนทางด้านลูเซนครับห้าเกมที่ผ่านมาครับแพ้สองชนะสองเสมอหนึ่งแต่แพ้มาสองเกมติดแล้วนะครับโดยวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของลุงครับเจ้าถิ่นเซอร์เวสเนี่ยฟอร์มกำลังมาดีครับยังไม่แพ้ใครอย่างที่ลุงรายงานไปส่วนทางด้านทีมเยือนครับฟอร์มกำลังมาดีอยู่แล้วแต่มาแพ้มาสองเกมติดน่าจะมีผลเรื่องความมั่นใจแน่นอนครับและสถิติที่เจอมาในพักหลังๆครับเป็นเจ้าบ้านอย่างเซอร์เวสครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าและวันนี้เพดานไม่ได้สูงเหมือนสองคู่ที่ลุงให้มาเพราะนั้นคู่นี้จะไปที่เจ้าถิ่นเซอร์เวสได้ครับพี่น้องก็จบลงไปกับสามคู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์บอกเลยของดีวันละสิบไม้บวกมีเห็นที่บ้านหลังนี้ของลุงหนวด go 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 รีบเข้าไปได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง